ชื่อนายแม่งกระโปรงสุดแล้วว่ะ
จริง
โคตรเท่
ใครก็ไม่รู้จัก
ไอ้หน้าแก่นี่ใครเนี่ย เอาออกตีมนนยัง ไอ้หน้าปลาหมึก ตัวร้าย ที่เกือบดี
อ้าว จริงเหรอ
มันชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรไม่รู้ เฮ้ยไอ้เฮ้ยไอ้นี่ที่มัน
มิสเตอร์ออกโตพุสเปล่า
ถ้ามีปะการังขึ้นที่ตัวแปลว่าไอ้
สกาดามุด
สกาลามุดพ่อมึง
คนนั้น
สวัสดีครับ
ไอ้นายมึงได้ยินกูปะกูได้ยินมึงนะเมื่อกี้
กูไม่ได้ยินมึงว่ะเพื่อน
ฮัลโหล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 
ฮัลโหล
ได้ยินผมไหมครับได้ยินผมไหมครับ
กูได้ยินครับมึงได้ยินกูไหมล่ะครับในเกมอ่ะ
ไม่ได้ยินครับผมไม่ได้ยินอะไรคุณเลยครับ
มึงกดอะไรมึงกดอะไรนะ
ผมกด alternate ด้านซ้ายครับข้าง space bar ครับ
ไอ้ไหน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 
อะไรครับ
ได้ยินไหม
ไม่ได้ยินครับ
ได้ยินเปล่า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 
ไม่ได้ยินเฮียอะไรสักคนเลยครับ
ได้ยินเปล่าได้ยินเปล่าได้ยินเปล่า
อุ้ย ผมได้ยินแล้วครับผมได้ยินแล้วครับ
นี่ไงนี่ไงกูได้ยินเนี่ย
โอเคโอเคโอเคเพื่อน
เออเย่เย
แล้วผ่มอ่ะ
คุณ
อ่ะแล้วเนี่ย
ของกัปตันผมยังไม่ได้ยินเลยครับอุ้ย
ไอ้โง่นนไอ้โง่นน โอ้โหฟ้าผ่ากูเลยตัดตก
โอ้อันนี้ชัดเจนอันนี้ชัดเจนเลยครับ อันนี้ชัดเจนครับ
กลัวตายครับไอ้เหี้ย
<laughs> อันนี้ชัดเจนครับอันนี้
ไม่ซวยชิบหายตายอย่างเริ่มเกม
แต่ไม่เราเพียงแค่หนึ่งคนนะสอง
โอ้กูโดนไอ้เหี้ย
เรียกว่าอะไรวะ ไม่รู้แต่เท่มากไอโนมันมีควันด้วยเว้ยมันอัปเดตมีควันด้วย
อะไรวะนาย
กดอะไร ควันเวลายิงปืนยิงลูกกระสุนออกไปอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยทำไมกูของกูมันขึ้นพิมพ์วะ
เฮ้ยเออว่ะ ไอ้หน้าหี
<laughs> มันขึ้นแล้วมันเอาไม่ออกกูต้องกดพิมพ์อ่ะ กูไม่รู้กูจะกดพิมพ์คำว่าอะไรดีกูเลยเอาอันนี้ละกัน
เฮ้ยเปลี่ยนสีเรือธงเปลี่ยนทรงเปลี่ยนอะไรวะกูพูดอะไรวะ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว กินกล้วยแป๊บ
อืม
รสชาติ
อะไรพวกโง่
อร่อย
แล้วมันให้ทำไงอ่ะ
เฮ้ยเชื่อมีสับปะรดด้วยเหรอโคตรเท่
สับปะรด
สับปะรด
จะว่าไปรูปกลมๆนี่มันก็สวยดีเหมือนกันนะ
<laughs> ฮะพี่เสกไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
อ๋อ เราต้องไปเกาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราต้องไปเกาะแห่งหนึ่งเพื่อน
กูเกือบแล้วกูเกือบโดนลูกกลมๆของพี่เสกแล้วไอ้เหี้ย
เอาออกเรือ ขับอะไรวะ ขับอะไรวะ
<laughs> ป่าเพื่อนป่าไม่เป็นไร กัปตันกูโคตรเท่
ตกเหรอ
<laughs> จะว่าไปแล้วเชิงเทียมของกูก็สวยดีเหมือนกันนะ
เฮ้ย ไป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  เอาไอ้ทาส
โอ้ย
ไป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 
ไปไปไป
ไปเร็ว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 
เฮ้ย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 
เร็ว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 
ไปบ้าง
อย่าให้มันขึ้นมาอย่าให้มันขึ้นมาลงไป
คือเหมือนซบเอ้ยเฮ้ย
โอ้ย
โอ้จะตายแล้วเพื่อน
โอ้โหไอ้เหี้ยใครวะไอ้เหี้ยปาล์ม
เกือบกูเกือบแตกกูเกือบแตก
ตายแล้วเอ้ยแล้วทำไมมันหมุนอย่างนี้ล่ะ
ไอ้นนท์มันต้องไปก่อนไหนต้องไปก่อนไหน
เราจะชนแล้วเพื่อนตึ๊ด
มองเหี้ยอะไร
ป้าบชนยับเอ้ยไม่ชนเหรอ
เอาธงลงครับเอาธงลงไม่ใช่ธงเขาเรียกอะไรวะ
สมอ ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไปเรือไปเรือ
ใบเรือเออใบเรือโอ้โหทำไม่ง่ายจังวะเฮียทำไมกูนึกไม่ออก เราจะหันซ้ายเพื่อให้เรือมันไปเร็วขึ้น
ดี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 
อ๋อต้องไปไหนวะ
<laughs> และ quest ก็แล้วก็ไม่รับมาด้วยนะ
ไม่มันไม่ต้องรับเว้ยมันเป็นเกาะเลยอ่ะ
เชี่ยวันพีซเหรอ
เดี๋ยวอนาคตไม่มี
เราก็ต้องไปหาต่อไง
ลูฟี่มาแน่เลยไอ้เหี้ยแจ็คมาแล้วเหลือลูฟี่
<laughs> ใช่เหรอ
ผลไม้ปีศาจ
เกินไปอ่ะกูว่า
ผลปีศาจไอ้เหี้ย ชิบหาย
อ้าวเพื่อนต้องไปรับ quest เรารับ quest ที่ไหนอ่ะ ผมพามาถูกจุดแล้วทุกคน เราผมเป็นกัปตันเรืออ้าวที่ผิดด้านอ๋อถูกแล้ว
กดอะไรวะลืม
เอาตีเมนี่
เด็กเหี้ย
โอ้ยอีเหี้ย
ไอ้เหี้ยป้า
<laughs> ไอ้ป้า
กับข่าวกับข่าว้
โอ ยเหี้ย
กับข่าวกับข่าว
ไอ้เป็นยาววันนี้ ทำไมกูไปเรือนานอย่างวะไอ้สัตว์
ไม่ต้องมายืนใกล้กูเลยเติ้ลเด็กขี้อ่ะ
เฮ้ยกูโหลดไปเรือโคตรนาน
เรามาจากที่ที่แห่งนี้จริงเหรอวะ
เติ้ลกูขอร้องแล้วเพื่อน
อ๋อ
กูไม่อยากตกรอบต่อไปแล้ว
เจอกันเพื่อน อะไรอะไร
ไอ้เติ้ลกด Z เติ้ลเติ้ลกด
ทำไมไหน
Z
เป็นตัวถังอ่ะ
บักเป้าไอ้นนท์คนอื่นเขาก็เห็นกูปกติ
เออบักเปล่า
ทำหลอกไอ้ความไม่ได้เป็นนิโมนะ
จริงๆ ถามไอ้เติ้ลดิ
ลองจริงๆทำเนียน
อืมจริงเพื่อน
เนียนได้สุด อุ้ย
ไอ้ไหน
ฮะ ว่า
จะตายแล้วเพื่อนเลือดเหลือปิ่มหนึ่ง
เออเดี๋ยวฟังมาก่อนใช่ไหม
เฮ้ยไอ้เหี้ยเกมกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ไป
แต่กูลองคุยไปแล้วนะ
นี่อ่ะไม่ใช่ลองมาดูดิ
อ๋ออันนี้เหรอ โหวตโหวตไป ใช่
ไอ้หน้าหนวด
This why water them call me
โอ้ผมอยากตายว่ะทุกคน
เอาเรือหายอ๋อทางนู้น
โคตรโง่ไอ้เหี้ย
อยากตายว่ะใครได้ค่าทีดิ
<laughs>
เล่นเกมรีมอสแล้วเนี่ย
เฮีย ทำไมไม่เห็นชื่อเลยมันจะเท่มาก
ทำเหี้ยอะไรกันครับเนี่ยฮะไอ้สัส
โหวตด้วยโหวตด้วยที่โต๊ะอะไอ้นนท์หน้าปากแม่งโคตรเบิร์นอะ
เฟซมันอยู่ไหนวะ เอ้ยนี่มัน cancel เพื่อน
Twisting Tide Pool meet here
อ๋อเออ
แบบ
A place where the pirate team can live forever เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้า
มันเปลี่ยนหน้าไงวะ
Not all who journey here have the pirate dream at heart.
เฮ้ยเดี๋ยวดันขึ้นหรอ เราไม่รู้เราจะไปไหน
A wretched evil seek the end to the end of the dream. There are those who serve it. They ask for an age of darkness for this
กดเหี้ยอะไรวะเติ้ล
Sea of thieves. Death him have no
E ไม่ใช่กด Q กด C กด
dominion here.
X กด C
Another god the gate between the world.
กดอะไรวะ
It is the ferryman who serve the pirate dream is freedom, but now a fate worse than death await all who hold it dear.
อ๋อ
The ferryman <laughs> duty bound sworn the shackles, the one who could save this water. A prisoner is carried across wave of eternity. No pirate ever seen, not by them still life that is. The Sea of Thieves.
ไอ้เหี้ยกะ
อะไร
ไอ้
กูเป็นกูเด็กจะ
ไอ้นี่ก็ AFK สัส
กูเด็กตั้งใจเรียนแป๊บนึง Sea of Thieves Chinese Pirate Brave and to them who have courage to stand against the gathering
ปาล์ม
ไปเติมกระสุนกันไป
dark. Look
ปาล์มปาล์มมาป่ะ
to the green horizon, to the light
เน็ตเหรอ
เออปิว
that will carry you to cursed shore.
เฮ้ยปิวอีกแล้วไอ้เหี้ย
To save this dream, the pirate life, the life of one
ไอ้ปาล์มแม่งปาล์มมา ลาลาลอยอ่ะเพื่อน
must first be saved.
ลา
ปกติกัปตันเขาขับเรือเองเปล่า
ลาลาสี
ไม่ ใช่ป่าวะ ใช่ตรงนี้ปะเนี่ย
ถ้าสถานการณ์คับขันเขาขับเอง
เอ้า แล้วถ้าเกิดสถานการณ์ไก่ขันนะ
แบบว่าเป็นแบบ
ข้างหน้ามีเรือ
เฮ้ยกูตกกูตก
อีโก้
กูตก
ตกไปใส่อีโก้ไร
ไอ้กูขึ้นทัน
เอาระเบิดไหมล่ะเอา
เฮ้ยบอย
เอาไม่ใช่เรือนี่หว่าไอ้สัตว์
ตุ๊ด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 
ไม่
ไอ้
ตุ๊ดตุ๊ด
เห็นมีไฟ
ประตูว้าบหรอ
ตุ๊ดตุ๊ด
เขียวเลย
เฮ้ยนี่ไง
อ๋อนี่ไงมาแล้ว
ไม่เขียวก็เฮียละ
อะไร ตามบอดอะไร
ตามึง อันนี้คืออะไรอ่ะเราจะไปไหนเนี่ย
เอายก
เราจะเข้าไปสู่ประตู
เอ้ยถือที่อะไรปัญญาอ่อน
อะไรเปล่า เราจะเข้าไปสู่ คำสาปเพื่อนเราต้องคำสาปแล้ว ไม่
มาเราจะเป็น
เย่
แสบตาว่ะ
เฮียเอาวะ
เนี่ยเรียบร้อย
เอาวะ
ว่าไงน้องเบ้า
ท้องทะเลมันช่างลึกลับซะเหลือเกิน
มีบทพูดด้วยไอ้เหี้ย
โคตรเขียวเลยสัตว์
เฮ้ย
นี่มันมีอะไรมาต่อใช่ไหม
yes man yes man
แล้วมันให้ทำอะไรหรอนี่
Yes แหม่ม
ใครพูดอะนกแก้วเหรอ
นกอะไรไม่รู้เนี่ยนกปัญญาอ่อนเนี่ย
ใช่ใช่นกผีนกผี
ล่อแม่งเลยดีไหม
ปัดแม่งนี่
ไอ้ทิกเก้นคอยทิกเก้นครอ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวน้องกล้วยมาสู้น้องกล้วยอยู่ไหนอะ
น้องเออน้องกล้วยเมือ
น้องกล้วยผมหายอะไปหา
เราต้องไปไหนอะเราต้องไปไหนอะ
เรือข้างหน้ามีซากเรือ
เราต้องไปเรื่อยๆหรอ เชื่อมีหอคอยอะไรด้วยข้างบนหุ้ย
ไอ้ยมีเรือเฮียอะไรวะเนี่ย
เรืออะไรเต็มเลย
ไอ้แจ็คนี่ไงแจ็คสเปโร่ไง ที่บอกถ้าจะเป็นโลกจริงต้องกลับเรือกลับทุกอย่างอ่ะ
อ้าว
หรอ
เคยดูไหมเนี่ยพวกมึงเนี่ย
เคยดูแต่จำไม่ได้แล้วว่ามัน
เคยดูแต่
นี่น้อง
นานแล้วว่า
โหนานแล้วอ่ะ
กล้วยเอาน้องกล้วยมาแล้ว
ดูทุกภาคแต่นานโคตรๆแล้ว
ไอ
อ้าวต้อง
จริง
เติ้ลลงไปดิ
ทำอะไรอ่ะ
ฮะ
เชื่อ
ไอเติ้ลลงไปดิเออ
จัดไปจัดไปเอาโหลดเอาลงไม่ได้
ลงไปหามันหน่อยไป
โหลดไม่ได้อ่ะ
โดดได้ปะเอ้ยโดดไม่ได้หรอ
อยู่หน้า
โหลดไม่ได้
ลงไม่ได้หรอ
เออมันไม่ให้ลง
ถ้าเกิดกูโดดแล้วบวบลงไปที่หาเลยนะไอ้สัส
เอาอ๋อมันให้เสพภาพก่อนนะ
เอา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอา
เอ้า
ลงไปไหน
เซิร์ฟโอ้ผมจะได้เล่นไหมเนี่ย
เอาไอ้นนท์ไปแล้ว
มันยังอยู่ใน quest ดิ
นนท์สมอลงดิไอ้เหี้ยสมอลงไม่ได้ไอ้นนท์อดดูเลย
อะไรไม่มีอะไรหรอก
หอคอย หอคอยโคตรเท่
เฮ้ย หายไปแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยว
ถ้าเฟซหายนะถ้าเฟซหายนะมีเรื่อง
เอาแล้วว่ะ
ไม่หายยังอยู่เนี่ยกูยังอยู่ในทะเลสีเขียวอยู่เลย
ไอ้เฮียเรือมาเรือมา
ผีเหรอเสียงผี
With both hand if you
เฮ้ยเฮ้ย
เรือเฮียอะไรวะ
ไอสัตว์เตรียมใส่เลยกูว่าต้องมีว่ะ เอาแล้วกูไม่มีกระสุนไอเออ
ไอ้เหี้ยเดฟอ๋อปลาหมึกชื่อเดวี่โจนไงปาล์ม
โอ้ ย
กูโหลดกระสุนไว้ให้กูโหลดกระสุนไว้
เออรู้แล้วกูจำได้ เดวิดโจน
กูโหลดแล้ว
ฮะเดวิดโจนชื่อไอ้นี่ไม่ใช่เหรอชื่อพระเอกคนสองอ่ะ
ใช่เหรอ
เออไม่รู้เหมือนกัน
กูก็ไม่รู้ครับ
ตามรีจอยนานปะ
เออ ก็นานอยู่นะ
ว่าอีกแล้วเหรอ่ะ
อย่าบอกนะนนท์
กูต้องไปนั่งเรือใหม่อะกูต้องไปนั่งเรือใหม่ใช่ไหม
ไอ้วาร์ปออกปะเนี่ย
ไอ้นนท์เข้าไม่ได้เหรอ
กูว่านี่วาร์ปออกแน่เลยว่ะไอ้สัส
กูต้อง อีกรอบเนี่ย
มันนานมากอะเพื่อน
เดี๋ยวไล่ทางออกก็คือที่อะไรเดี๋ยว
นี่คือทางออกใช่ไหม
เอา
เฮ้ย เฮ้ย
เอาเนี่ย
เชี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย เชี่ยมันโคตรเท่เลยว่ะ
เฮ้ยอะไร
โคตรเท่เลยว่ะ
เฮ้ยมึงกล้องไอ้สัตว์
เชี่ยมันโคตรเท่เลยว่ะเชี่ยบังคับมุมกล้องด้วยโอ้โหสวยว่ะ
มีขึ้นเรืออีกเหรอ
เออว่ะ
โอ้ไม่เล่นคนเดียวเลยแม่ง
โคตรเท่อะ
ไอ้นนท์ไม่ได้
กัปตันกูอะนะ
ไอ้นนท์ไม่ได้
ไอ้เราไม่ได้ดู
เรือกัปตัน
โอ้โหน้ำตาตก
คือเน็ตแม่งอย่างงูอะ
กัปตันกูเฮียกัปตันเน็ตโง่ข้างหน้าเนี้ยมันมีเกาะเราไป
ไอ จริง
ข้างหน้าก็ได้ไป เต้นช่วยหน่อยดิ
แป๊บหนึ่งนะ
ขอแดกก่อน
กูตกเรือแล้วแม่งไม่มีนางเงือกไอ้สัตว์
นางเงือก <laughs> ไม่มีนางเงือกโอเค เพื่อนมาเร็ว
โอ้กัปตันไม่ได้เห็น
เออมันต้องเรียกว่าอะไรนะเงือกเหรอ
นางเงือกดิ
หาอะไรเลยไอ้
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงไอ้ปลามันยังไม่ขึ้นเรือเลยใจเย็น
เกิด
เออวะ
ไปเลยไปเลย
นี่มันไม่มีนางเงือกเพื่อนเราจะทิ้งกะลาสีของเราได้ไง
ไปเลยโป้ง โอ้โหร่วมแรงร่วมใจเลยนะทีเนี้ยฮะ
กาลา กาลาเกตหรือเปล่ากาลาเกตหรือเปล่า
ลง เลยนะสามคนเลยนะ
มึงมาถึงแล้วไง
ใช่ไงกูเห็นมึงปีนขึ้นบันไดแล้วครับ
ไอ อ๋อ โอเคโอเค
ไม่นะเราต้องไปไหนเราต้องชนแล้วนะ
แล้วก็ไปข้างหน้าแล้วเดี๋ยวจอดเดี๋ยวเอาสมอลงให้หน่อยดิ
อ๋อ
เออเอาลงเอาลงเลยเพื่อนเอาลงเลยเพื่อนเอาลงเลยเพื่อน
ชนนะชนหนึ่งป้าปะ
กูเลี้ยวอยู่กูเลี้ยวอยู่กูเลี้ยวอยู่
เอาลงเลยเพื่อน
ชนหนึ่งป้า
ไปละกูไปคนแรกเลย let's go
ไปอย่างงี้ก็ได้ไปอย่างงี้ก็ได้
กูไปด้วย
ไปด่วนเลยเพื่อนตักน้ำเลย
เยส เกาะ
เพื่อนไม่มีไม้
เย้
มรณะ
ไม่มีไม้ใครได้เอาไม้
ไม้อยู่ในกล่องไม้อยู่ในกล่องไม้อยู่ในกล่อง
ไปต่อเรือ
เชี่ยไอ้เชี่ยต้องถือไอ้นี่ด้วยถือตะเกียงแม่งโคตรโคตรเท่
เดี๋ยว
ตะเกียงอ๋อ
เออถือตะเกียงด้วยโคตรเท่
ตะเกียงด้วยเหรอ
Let's do baby
เชี่ยเหมือนสำรวจ ป่าอวตารเลยว่ะ
โอ้เรือจะจมเรือจะจม
แล้วดีกว่าหน้าไปแล้ว
เฮ้ยไอ้สองตัวนั้นมาช่วยเรือก่อนเร็ว
เฮ้ยกูเจอทาง
กูหน่วยสำรวจกับตาเติ้ล
รอด้วยรอด้วยรอด้วยอยากรู้อยากเห็น
โคตรเฮ้ย
อยากรู้อยากเห็น
จม
ว่าไงน้องสาว
เฮ้ยโคตรเท่ยิงแม่งเลยยิงไม่ได้ด้วย
เรือครึ่งลำแล้ว
ขอดูก่อน
เฮ้ยมึงก็เข้าไปดิโง่
เออรอนี่แหละเดินกลับไปก็คงจมพอดีไอ้
เออเฮีย
ไหนอะไหนอะ
เดี๋ยวรออยู่เพื่อน
ไอ้เติ้ล
เพื่อนจมแล้ว
โอ้อะไรอะกระดิ่งด้วยอะ
กูถามจริงมึงไม่ได้ซ่อมเหรอ
กระดิ่งกุ้งกิ้ง
รูมันเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเร็วรีบเข้ามาเออมันพูดแล้วเนี่ยมันพูดไปเฮียอะไรไม่รู้เนี่ย
อุ้ย
ไปดีกว่าช่างแม่งอะ
ล้างของเขาเรือ
เฮ้ยคนตายว่ะกระดูกไอ้เฮียเติ้ลปะเนี่ย
ทำไมท่านั่งมันเท่ยังอะ โคตรโจโจ้เลยเฮีย
ตายแล้วที่นั่ง
เฮ้ยกูต้องจุดไฟเหรอ
ในแค่ได้ยืนตายส้นตีนแล้ววะ
Take flame of soul อุ้ย
เฮ้ย
มึงดูไฟกูดิไฟกูเป็นสีฟ้าเอ้าอย่าเป็นหมดทุกคนดีกว่า
เอ๊ะ กดไงอะ
เชี่ยโคตรเท่
ไง
go go go
มีสีเขียว
เฮ้ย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 
คนตายบอกว่าไม่มีเรื่องเล่า ทำไมไม่มีเรื่องเล่าอ่ะ มีเรื่องเบียร์เปล่า
ว้าว
อ๋อ
เชี่ยท่า
เงินเรือเป็นไงบ้างเพื่อน
มันโคตรโจโจ้เลย
เราจะเรือแล้วน้อง
อุ้ย
จีจี
ที่หาอะไรหลอกเล่น
เราต้องจุดไฟเราต้องจุดไฟตามมันเนี่ยน่ะ
ตายดูเรือถัก
ไอ้เหี้ยกูมาผิดทางครับทางตันไอ้
แล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไงจุดไฟตรงนี้เพื่อนอะไรจุดไกลไว้สัก จุดไงอ่ะ
กด F
ไม่มันต้องจุดตามหัวกะโหลกที่มันถือปะ กูเนี่ยกูมูฟแขนแล้วก็จุดไปอันหนึ่งอะ
เออว่ะ
ใช่ปะเออนะ เปิดยังอะ
ใช่ใช่ไปหาจุดอีกไปหายังไปหาจุดอีก
ไปหาอีกเหรอ
กว่าข้างหลังโน่นแน่เลย
รอด้วยรอด้วย วย ถ้าเกิดกล้าพอ
ขึ้นไม่ได้ด้วยสัส
คำสาปของคนตาย กอโต้นี่อะไรคืออะไรไม่รู้ อุ้ย เชี่ยสวยจัง
โอ้ ป้าแกขนาดนี้
เฮ้ย มีคนลำมวยไทยเก๊กอยู่น่ะ
ไปฉีดโบท็อกบ้างนะ
มันลำไอ้นี่อยู่อะ กระบี่กระบองอะ
นี่แล้วคือไอ้กะโหลกพวกเคียนั่นใช่ไหมน่ะ
ไม่รู้ตรงนี้ไม่รู้
ตรงไหนไม่รู้ที่พร้อมเข้าหมดอ่ะ
ตรงนี้ เฮ้ย
ไป
<laughs> What the fuck
รู้ถ้ำรู้ถ้ำ
อ๋อรู้ทำ
ก็เฮียอยู่ดี
<laughs> ไม่น่าแก้
อ้าวตกน้
เชื่อช่วงเวลาแห่งความสุข
ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้มาเรื่อยๆน้องสาว
กูรู้สึกอยากเสพเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆว่ะแต่อ่านไม่ออกอะ แปลไม่ออก
ำมันไม่มีซับเหรอวะ
เออ
มีซับแต่ว่า
Dead Man Tell No
มัน
ทำไมกูไม่มีวะเนี่ย
Tale
no เทม no
ฟังไม่รู้เรื่องมันพูดอะไร
มันบอกว่าคนตายบอกว่ามันจะไม่มีเรื่องเล่า
ซับบอกกู
เหรอ
อืมใช่ใช่
จริงมันให้เราดูอย่างเดียววะ ไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลยได้ยินแต่ Dead Tell No Tale
มันมีเนื้อเรื่องอย่างอื่นด้วยอ่ะกูที่กูเปิดซับไว้อ่ะ
กูก็เปิดซับไว้แต่กูอ่านไม่ออก
สวย
ซับเปิดตรงไหนวะเนี่ย
เจ้า Need Handle คืออะไรเอามาจาก
ต้องหานี่ที่คันโยก หาคันโยกเพื่อน
เออ
เฮ้ย
นี่อ่ะใครเจออะ
เอง
เฮ้ย
สวยครับมาเร็วปั๊ม
เจอจากไหนวะเจอจากข้างล่างเลย
บอกอะไรวะ
หมวกเรืองแสง
ไหนกดดูกัน อ๋อ ทำไมกูไม่เห็นตัวตัวเองวะ อ๋อเห็นละ
ไม่มีความกลัวต่อ อะไรวะไม่มีความกลัวต่อคำสาปใช่ไหมล่ะ ฉันว่าฉันเตือนนายแล้วนะ
ทำไมกูเดินไม่ได้
เชี่ยแปลไม่ออกว่ะ
นั่นสิ
ทำไมกูวิ่งไม่ได้เติ้ล
แย่แล้วเพื่อน
แล้วกูตก
แล้วออกไงวะ
คนตาย
เติ้ล
ไม่มีการเล่าขาน
กูตกมาแล้วก็ขึ้นไงอ่ะ
เติ้ล
เลยวิ่งไม่ได้ด้วย
มันวิ่งไม่ได้เติ้ล
ไอ้นนท์นนท์อย่าเพิ่งนนท์นนท์
นี่ปะ เนี่ยได้แล้วปาล์ม
ทางไหนเพื่อน
นี่ ห้ามตกไอ้สัตว์ มันเหมือนมีควันอะตอนตกไปอะมันไอ้นั่น
โอ้น้องก็อ่อนเกินแค่นี้ตก
ไม่กูจะลงไปดูข้างล่าง
อ๋อ เธออยากสำรวจไง
รอปามรอปาม
แล้วสำรวจไม่เลิกนะ
ใจรัก
อันนี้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  อืม
เฮียเอ้ยมานั่งกินข้าวกันเพื่อน
ดาบพี่ก็สวยเหมือนกันนะ
ยังกินอยู่เพื่อน
โอ้ยปามโตอีกแล้ว
โอ้
ไอ้เหี้ยไม่คิดว่าจะโตไอ้สัสเอ้ย
ยาวๆไป
ไอ
ไอ้นนท์กดแซดไอ้นนท์กดแซดดิ
เฮ้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เท่เปลี่ยน
เอ้ากูมาผิดทาง
ทะเลโอ้
เหี้ยลูกเบียดี
มึง รีบไปไหนครับมึงรีบไปไหนกันครับ
เอามาแล้วเฮียไป
เฮ้ย pro player อุ้ยเกือบหลงเอง โอ้ยคันหูว่ะ
ค่อยๆเดินไป
เหมือนอะไรเข้าหู
เชี่ยเสียงเพลงตรึงตึงโต๊ะ สามชา
ให้เรากูด้วย
นี่อะไรอะ
เฮ้ย
Lace and Shaw
โห
เฮียไวชิบหาย
โอ้โหเพลงตำต้นตำรับ ตืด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 
ไอ้นูนเสียมูดหมด
อ๋อโอเคโอเค
จุดไฟเปล่าวะ
มีคนลองของนี่
นี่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 
พี่เต้นผมได้ขึ้นใหม่ดูทรงละ
เฮ้ยทำไมเอาไม่ขึ้นวะ
เอามันมี
เฮ้ยเอาไม่ขึ้นวะ
อะไรวะ
ไม่เอาไม่ขึ้นอ่ะ ลองดิลองดิ มันต้องสองข้างปะ
ไหนวะไม่เห็นมีอะไรเลย
เนี่ยอันเนี้ย ไม้อันเนี้ย
ไหน
มันติดอะไรปะวะ
แล้วถ้า เอานั่นน่ะขึ้นแล้วนี่
เอ้า
เอา
กูต้องดึงไว้เหรอ
โอ้ยนายแรงน้อยว่ะ
เหี้ยขอโทษวะ
อ่ะแล้วกูไปไงอ่ะ
อ้าวก็ไปไป
เดี๋ยวดูก่อน
เอ้า
อ๋อ
โอ้
<laughs> กูว่ามูดมันไปตั้งแต่ที่พวกเราเดินเข้ามาแล้วล่ะ
แล้วแม่งมีการบอกว่าแล้วไป โอ้
นู่นข้างบนข้างบนนู่น
ไม่กูเกมมัน ไอ It Takes Two มันยัง
ต้องเอาไอ้นั่นลงมา
หายไปเลยไม่ใช่เหรอแล้วให้เพื่อนช่วยดึงอีกข้างหนึ่ง มัน basic ทุกเกมนะไอ้เหี้ยไอ้เกมเหี้ยนี่คือดึงแล้วดึงเลย
ทำ อันนั้นเอาลงมาไงอ่ะ
ต้องหาคันโยกปะ
ใช่หรอ
อยู่ไหนมา
มันให้ใส่ตรงไหนหรือเปล่า ไม่นะ ยิงแม่งเลยดิ
ยิงมันเลยเออกูคิดว่าเออเรียบร้อยเหี้ย
<laughs> การยิงอะช่วยแก้ไขทุกอย่าง ไม่ช่วยเฮียอะไรเลย
อ๋อแต่มันมีเนื้อเรื่องตรงนี้ว่ะ มันมีเนื้อเรื่องตรงนี้เพื่อน
นั่งใกล้ๆกัน and keep your dirty hands อ้าวเฮีย ไม่ทัน
อ๋อนี่ไงมันต้องเอาโจรสลัดมาพายเรือถึงตรงนี้ นี่นะเราเสพภาพนี่มานี่มานี่จะได้เห็น
อ๋อแล้วเปิด ไหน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 
มันล่องเรือ
อุ้ย เท่ว่ะ
แจ็คสเปโร่หน้าเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
มันใช่เหรอ มันใช่แจ็คสเปโร่เหรอ
กูไม่เห็น
เอาหายไปไหนแล้ววะ
ใช่ เอาหาย
เอาใครมันเดินเข้าไปจูบแล้วมันหายไปแล้ว
เอา เอาออกมาละมาละ
เฮ้ยไหนไหน
แล้วกู
อยากเห็นหน้าไหนแจ็คสเปโร่ไม่มีนี่
ไม่ใช่ไม่มี
ไม่มี อันนี้คือเขาเอาสมบัติไปเก็บเหรอหรืออะไรคืออะไรเนี่ย
เอาไปซ่อนเอาไปซ่อน
นี่กูอยู่ในเรือเขาละ
เชี่ยมีโจรสลัดกินข้าวกูได้ยิน
ไอ้หาเอา
แล้วขึ้นยังไง
เชี่ยเขาทำเสียงกินข้าวโคตรที่ผมจริงเลย
สัตว์ ทางขึ้นอยู่ไหนวะ
นี่เขาจอดเราอะ
ต้องขึ้นฝั่งนั้นปาล์มไอ้ที่ปีนบันไดอ่ะ
อุ้ยเอ้าเขาจอดอ๋อโอ้ยเชี่ยตก
ฮะ
อะไรไงต่อครับผม
เมื่อกี้มันเอาปืนจ่อด้วยอ่ะ
มาแล้ว
กูว่ามันไม่ใช่แหละ <laughs> กูว่ามันไม่น่าใช่ไอเนี่ยเอาไปซ่อนนะนนท์
มายังเฮ้ย
น่าจะจี้ปล้นจี้
นั่นมันเอาปืนจ่อด้วยอ่ะ รอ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 กูด้วยรอกูด้วย
นี่เรือ
ทำไมไฟแดงไม่ไฟเขียวอ่ะ นี่จะไปไงอ่ะ
เออทำไมไม่ไฟเขียวอ่ะ เอามันไม่ไฟเขียวแล้วอ่ะ
อืม
มันไม่ไฟเขียวอะผมจะไปไงเนี่ย
เฮ้ย
ทำไมทีนี้เล่นกันใหญ่เลยอะตอนกูเล่นอย่างเงียบกิ๊บ
อุ้ย
<coughs> อุ้ย
ตัวเลยน่ะ
เฮ้ยแพง รวยเละ แดกแดกไม่ใช่
เฮ้ยแจ็คเปล่าวะเนี่ยกระดูกเนี่ย
ไม่ใช่หรอกมั้งไม่ใช่
ไม่ใช่ แจ็คภาคหนึ่งเป็นกระดูกแต่ว่ามันหายแล้วหายไปเป็นกระดูกแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะทำไมถึงเป็นดาวลูกอ่ะ
ก็
ก็ล้างคำสาป
คำสาปคำสาปเออล้างคำสาป
แล้วไงต่อนี่
อุ้ยเฮียตกใจ
นี่ไง
แล้วไงต่อคือแล้วก็ล้างคำสาปไง
อ๋อนี่ไงทาง
มาดูกันว่าใครจะตกนะครับจังหวะนี้ เฮียเซียนไหมครับ
ตืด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 
เกือบ
เฮ้ยทุกคนแม่งโหดหมดเลยว่ะ
ตืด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 
อืม
ตืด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  อุ้ย
เฮ้ยมีสู้รบแน่นอนเพื่อน แม่งให้เลือกปืนว่ะ
โอ้ย โอ้ย โอเค alright
ไม่ใช่ แต่ไม่มีที่เติมกระสุน
เชื่ออยาก ใช้ปืนอันนี้ดีกว่าคลาสสิก
ทำไมมันไม่มีที่เติมกระสุนนะมีแต่ให้เลือกเหรอ
มันอาจจะมีก็ได้นะในภายภาคหน้า
เมื่อไหร่ตอนต้องลงเหรอ ลงมาแล้วแม่งวิ่งไม่ได้ตัด ลงมาทำไมเนี่ยกู
อ่า
เอาให้ลงหรือให้กระโดด กระโดดไม่ข้ามครับไอ้เวนโหเสียเลือดด้วยไอ้เหี้ยขึ้นไม่ได้
อ๋อทางนี้นี่ว่า
อุ้ยอุ้ยเฮียเฮีย
เฮ้ยแล้วไปไงอ่ะต้อง เดี๋ยว
ไปดูข้างบนแป๊บ ทำไงวะเนี่ย
โอ้ผมเมาสีว่ะ
เฮ้ยเชื่อตัดได้ปะ
ทำไงวะเนี่ย
เอาตัดได้เอา
อุ้ย เชี่ยไอเติ้ลแม่งโคตรเท่ let's go
น้ำมันจีนี่อ้าวเฮ้ยวับ
อ่ะ เฮ้ยกูเด้งกลับมาที่เดิม เชี่ย
เอ้าเออเออเอ้า
สงสัยเรารีบลงไปหน่อย
ไอ้เหี้ยลี
อะไรโดนผีหลอกโดนผีหลอกไอ้เหี้ย
เชี่ยผีหลอกจริง
ไม่เอาเลย
อันนี้ป้าตัด
ตัดเชือกตัดเชือกตัดเชือก
นอนไม่หลับ
ตอนนี้
อ้าว
ไอ้สัตว์
ตัดไม่ขาด ไอ้เหี้ยเชือกเหล็ก
กดค้างกดค้างแม่งเลย
เอามันกดตรงนี้มัน
โอ้
โธ่
โอ้โธ่
พอตัดเชือกแล้วตัดใหญ่เลยนะไอ้เอ้ย
เอ้ ย
ร่วงเลยไอ้เหี้ย
ตัดกันใหญ่เลย ขึ้นไปให้หมด
แล้วมันก็ต้องปล่อยกลับปะปล่อยกลับปล่อยกลับ
ใช่
ได้ บ๊ายบายเพื่อน
บ๊ายบาย
อะไรบายอะไร
ตกมาแล้ว
บายอะไร
ยังไง
อุ้ยเกือบล่วง
ใครตกอ่ะเป็นใครตกอ่ะ
เอ๊ะ โหลงมาแบบพอดีเบ๊ะ
บลึนบลึนบลึน
เฮ้ยโบ ตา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  ตาตาอ้าวหมดละ
เอา แล้วเราจะ
เกือบเลยกูเกือบเลยละ
ไปเมืองว่ะ
โอ้ย เชี่ย
อ๋อแล้วไงต่อ